สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ ก็คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงความรักนะคะของชาวราศีกุมนะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมนะคะ ก็เป็นการดูแบบภาพรวมเนาะคงไม่ได้เน้นนะคะ ไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษนะคะ ช่องของเมย์จะเน้นการอ่าน energy เป็นหลัก เนาะใครอยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ID ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ โอเค เริ่มกันเลยนะคะสำหรับความรักนะคะในครึ่งเดือนแรก ของชาวราศีกุมนะคะ ใน ครึ่งเดือนแรกเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไรคะ Offense The Thrive Between Worlds Energy ที่ไม่ได้จากไพ่นะ ชาวราศีกุมนะคะ คุณอาจจะอยู่ในช่วงที่ คุณรู้สึกว่าอยู่จุดที่ต่ำที่สุดนะคะ หรือจุดที่แย่ที่สุด บางคนคุณอาจจะ ถูกคนที่คุณไว้ใจนะคะหักหลังนะ หรือถูกโกงมาก็ได้นะ อาจจะไม่ได้เกี่ยวเรื่องของความรักอย่างเดียว Between World นะคะ แต่ว่า ดวงของคุณน่ะกำลังจะเปลี่ยนนะคะในเรื่องของความรักนะ กำลังจะเปลี่ยนจากโลกที่มันมืดมนนะคะ จากที่มันเป็นสีเนี้ยค่ะ สีเทาๆเนี่ย มันจะเปลี่ยนมาเป็นโลกที่สดใสกว่าเดิมนะคะ มันเหมือนกับว่าอะไรที่มันเทาๆอะค่ะ อารมณ์สีเทามันกำลังจะเปลี่ยนไป นะคะไพ่ The Thrive ขึ้นมาจริงๆอะคนที่หักหลังคุณหรือคนที่ไม่จริงใจกับคุณอะอาจจะจบไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังมีเหลือ นะคะ เป็นบุคคลนะคะที่คุณยังไว้ใจเขาได้อยู่ ยังเป็นคนที่เป็นเพื่อนแท้ เป็นครอบครัวนะคะ บางคนอาจจะหนักก็คืออาจจะเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน เป็นพี่น้องกันนะคะทำให้คุณรู้สึกมีปัญหาหรือรู้สึกแย่ แต่จริงๆแล้วดวงคุณกำลังจะอยู่ในจุดที่ดีขึ้นนะคะ มันกำลังจะเปลี่ยนไปนะ อ่ะ โอเค มาดูกันที่ Oracle เอ้ยไม่ใช่สี Tarot Card ต่อนะคะว่าความรัก ของชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไร บางคนอาจจะเพิ่งถูกทิ้งมาก็ได้นะคะ เนี่ยเป็นไพ่ Orphan คือไพ่ของคนเป็นไพ่ของเด็กกำพร้านะคะ หรือการรู้สึกว่าถูกทิ้งนะคะหรือถูกให้อยู่เพียงลำพังนะคะ อ่ะแล้วจะเป็นยังไงต่อคะความรักชาวราศีกุม Six of Swords คุณอยู่ในช่วงนะคะของการทำตัวเองให้ดีขึ้น หลังจากพ้นนะคะช่วงทุกอกทุกใจไปแล้วเนี่ย Six of Swords คือ 6 ดาบ จะทำให้คุณเป็นคนที่ perfect นะคะ จะทำให้คุณเป็นคนที่ดีมากๆ เป็นคนที่ดึงดูดคนหลายๆ คนเข้ามา คุณจะเข้าใจนะคะ แล้วก็เอื้อเฟื้อคนอื่น คุณจะเข้าใจชีวิตมากขึ้นจากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ คุณจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะ คุณจะคิดได้นะคะ คุณจะฉลาดขึ้น ฉลาดขึ้นมากๆ ไม่ว่าหลังจากนี้นะคะ ดวงคุณจะกำลังจะไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นมากๆนะคะ เพราะไพ่ The Empress คือไพ่ของผู้หญิงหรือผู้ชายที่ เป็นไพ่ของจักรพรรดินีค่ะ มีทุกอย่างครบพร้อมนะคะ มีทั้งเสน่ห์นะคะ งานเงินดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ คุณจะเติบโตขึ้นนะคะ คุณจะได้เรียนรู้สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเหมือนจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เขาได้บอกนะคะ หรือเขากำลังพยายามจะบอกคุณว่าให้สู้ต่อนะคะ อย่ายอมแพ้ Five of Pentacles ในช่วงแรกนะคะ มันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ มันอาจจะเศร้าหน่อย มันอาจจะเหงาหน่อยนะคะ แต่ว่าคุณผ่านไปได้นะคะ หนทางใหม่ๆรอคุณอยู่นะคะ Princess of Wands ขึ้นมานะคะ แล้วก็เป็น Two of Cups ขึ้นมาด้วยนะคะ อันนี้เมย์หยิบให้เลยนะ เมย์หยิบให้แบบใบต่อใบนะคะ เมย์ไม่ได้หยิบมาไว้ก่อนนะ เนี่ยมันเหมือนกับว่า ความหนาวเหน็บที่คุณกำลังจะเผชิญอยู่ตอนนี้นะคะ มันจะเป็นเส้นทางทำให้คุณได้เจอความรักดีๆ โอกาสดีๆ หนทางใหม่ๆ คนใหม่ๆ เข้ามาหาคุณ Two of Cups คนที่เป็นคู่ของคุณนะคะ คนที่เป็น soulmate ของคุณนะคะ คนที่เป็น twin flame คนที่เป็นคู่ คนที่จักรวาลเขาจะให้คุณจริงๆนะคะ สิ่งที่เป็นของคุณจริงๆ Three of Cups นะคะ 3ถ้วยคือความสุขนะคะ Joy นะคะ Enjoyment ก็คือความสุขในชีวิตนะคะ Prince of Swords จะมีใครเข้ามาทำให้คุณมีความสุขนะเร็วๆนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีธาตุ ลมนะคะ กุมตุลเมถุนได้นะคะ หรืออาจจะเป็น King of Wands นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แต่บางครั้งนะคะ ชาวอาจจะไม่ได้หมายถึงความสุขจากคนอื่นนะคะ บางครั้ง Prince of Swords เนี่ยมันเป็นไพ่ของตัวคุณเอง เป็นไพ่ราศีคุณ คุณเองจำเป็นต้องต่อสู้เพื่อความสุขของตัวคุณเองนะคะ เหมือนคุณน่าจะค้นพบหนทางที่ทำให้ตัวเองมีความสุขนะคะ บางคนอาจจะเลือกที่จะโฟกัสกับการกับเงินมากกว่านะคะ เพราะว่าเหมือนคุณอาจจะรู้สึกว่าความรักนะตอนนี้มันเป็นอะไรที่คาดเดาไม่ได้นะคะ หรือมันทำให้คุณทุกข์ใจแล้วก็ไม่มีความสุข เหมือนคุณเองก็เลยไปโฟกัสกับตัวเองมากกว่านะคะ โฟกัสที่จะทำตัวเองให้ดีดีกว่านะคะ เปลี่ยนโฟกัสจากคนอื่นมาเป็นตัวของคุณเองนะคะ Princess of Pentacles จะไม่เห็นว่าคุณกำลังจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ บางคนอาจจะได้เริ่มเรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วย หมายถึงงานใหม่นะคะ โอกาสใหม่ๆเข้ามาที่ทำให้คุณเองได้มีโอกาสได้ลองเดินหนทางใหม่ๆ หรือเลือกเดินหนทางใหม่ๆนะคะ Six of Wands คุณมีโอกาสจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าตัวคุณเองในวันที่คุณจะประสบความสำเร็จหรือดึงคนที่เป็นคู่ของคุณเข้ามาจริงๆ คือวันนั้นอ่ะ คุณจะต้องรักตัวเองได้แบบเต็มเปี่ยม เพราะไพ่ Queen of Cups คือไพ่ของคนที่มีความรักนะคะ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่นะ เข้าใจความรักเป็นผู้ให้นะคะ เป็นผู้ให้ คือเหมือนกับจักรวาลหรือไพ่เนี่ยเขากำลังจะบอกคุณนะคะว่า คุณต้องเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้นะคะ อย่ารอที่จะได้รับจากคนอื่นให้ก่อน ให้ความรักกับตัวเอง พอให้ตัวเองเต็มแล้วค่อยให้คนอื่นนะคะ Ten of Wands แต่เส้นทางนี้จะหนักจะเหนื่อยต้องใช้เวลานะคะ อาจจะต้องใช้เวลานานหน่อย แต่ว่าคุณน่าจะได้เจอนะคะ สิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข นะคะ แล้วก็ชัดเจนน่าจะเป็นคนที่คุณต้องการในอนาคต เขาเป็นไพ่ King of Cups Eight of Swords นะคะ แล้วก็ไพ่ The Sun ความสุขนะคะ ความประสบความสำเร็จหรือโอกาส นะคะใหม่ๆนะคะคนใหม่ๆน่าจะเป็นเรื่องของความรักนั่นแหละคนที่ทำให้คุณมีความสุข จะเข้ามาหาคุณในวันที่คุณรักตัวเองได้แบบ 100% นะคะมันน่าจะต้องใช้เวลาอาจจะไม่ได้เข้ามาเร็วๆนี้บางคนถ้าคุณรักตัวเองได้เร็วนะคะหรือเข้าใจได้เร็วเนี่ยคุณอาจจะได้เจอคนคนนี้เร็วขึ้นมีโอกาสจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำได้นะคะมีนกรกฎพิจิก คนคนนี้เป็นคนที่รักใครรักจริงค่ะเป็นคนที่โรแมนติก นะถ้าคุณชอบคนโรแมนติกคนคนนี้น่าจะเหมาะกับคุณนะคะเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะคะจัดการอารมณ์ตัวเองได้เก่ง นะเป็นคนที่ฉลาดในเรื่องของการใช้อารมณ์ นะลึกๆคือภายนอกอ่ะคุณอาจจะมองว่าเขาเป็นคนที่ นิ่งๆแต่จริงๆเขาเป็นคนอ่อนโยนนะคนคนนี้เป็นคนอ่อนโยนอ่อนไหวเป็นพิเศษแต่แค่อาจจะไม่ค่อยแสดงออกแค่นั้นเองนะคะ มา เขาคนนั้นของชาวราศีกุมอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีกุมคะ เขาคนนั้นของชาวราศีกุมอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีกุมคะ I have become one of your guides เหมือนเขาอยากจะบอกคุณว่าให้ใช้ประสบการณ์ที่คุณเกิดขึ้นกับเขานะคะหรือตัวเขาเนี่ยเป็นไปหาเป็นสิ่งที่นำทางหรือเป็นคนที่นำทางให้คุณไปเจอสิ่งที่ใช่ ให้เขาได้เป็นคนที่ทำให้สอนให้คุณเข้าใจว่าอะไรที่ไม่ใช่เป็นอะไรนะคะอะไรที่คุณไม่ต้องการคือยังไงนะคะเหมือนเขาอยากจะบอกคุณว่า ให้เขาเป็นบทเรียนของคุณ โอเคคำแนะนำของชาวราศีกุมค่ะ คำแนะนำของชาวราศีกุมในเรื่องของความรัก Give your relationship a chance. Work on your partnership. ไม่ขออีกหนึ่งใบ Passions. Allow your heart and soul to sing with joy นะคะไม่รู้สึกว่าบางคนในความสัมพันธ์คุณยังไปได้นะ คุณยังไปได้นะคะมีโอกาสที่คุณอาจจะต้องให้โอกาสตัวเองให้โอกาสความสัมพันธ์อยู่นะคะบางคนอาจจะมีคนเก่าๆกลับมาขอโอกาสนะคะแล้วก็เป็นคนที่คุณน่าจะยังมี passion ให้กันและกันอยู่นะคะ เหมือนกับว่าปล่อยให้ตัวเองได้มีความสุขแบบเต็มที่ถ้าตอนนี้นะคะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วทำให้คุณไม่สบายใจ บางคนนะคะความสัมพันธ์ยังแก้ไขได้คุณยังรักกันอยู่ยังมี passion ให้กันอยู่แต่บางคนถ้าคุณรู้สึกว่า มันไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะคุณจะได้เจอคนที่ใช่แหละนะคะแต่ไพ่มันขึ้นมาสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ยังไปได้เหมือนไพ่นะคะยังไม่อยากให้คุณยอมแพ้ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่ นะคะ ถ้าคุณมีปัญหาอยู่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่ยังไม่เลิกกันไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้นะคะจะยังไปได้นะแต่มันต้องสู้นะคะต้องสู้แล้วก็ จนกว่ามันจะผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้นะคะเนี่ยมันเป็นไพ่ Between World ไม่ว่าภายใน3เดือนนี้หลังจาก3เดือนนี้เพราะเป็นไพ่เลข3ความสัมพันธ์ของคุณที่มีอยู่อาจจะดีขึ้นนะคะค่อยๆค่อยๆปรับกันไปเนาะ ใจเย็นๆนะคะ อีกหนึ่งใบ Solitude. Once you embrace the inner divine and your own sacred solitude, the right people arrive at the right time, exactly on schedule, without forcing or changing. ในสำหรับคนที่คนโสดถ้าคุณรอคนที่เป็นเนื้อคู่คุณอยู่ไพ่บอกว่า ถ้าคุณรักตัวเองได้เมื่อไหร่ ถ้าคุณชื่นชมตัวเองได้เมื่อไหร่นะคะ ก็คือยอมรับตัวเองได้เมื่อไหร่ เวลานั้นนะคุณจะได้เจอคนที่ใช่นะคะ คนที่ใช่จะมาในจังหวะเวลาที่ใช่เสมอ ในจังหวะเวลาที่ perfect เสมอ แล้วก็ง่ายคือ exactly on schedule ก็คือมาตรงเวลานะคะ ที่จักรวาลเขาจัดสรรจัดมาให้แล้วนะแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาจัดมาให้คุณ คุณจะได้เจอนะคะ คนคนนี้ในวันที่คุณพร้อมนะ แต่อย่างแรกคุณอาจจะต้อง ยอมรับตัวเองก่อนนะคะ ชื่นชมตัวเองก่อน ภูมิใจกับตัวเองก่อนนะคะ คุณน่าจะได้เจอคนคนนี้แหละนะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วค่ะสำหรับความรักของชาวราศีกุมภ์ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ ก็ขอให้ติดตามกันตลอดไปดูแลสุขภาพด้วยนะคะเฮงๆรวยๆปังๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย